วิปครีมช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและคุณก็หลับไป เอน กูเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาละ เสียงกรีดมึงนี่โคตรกวนตีนมากเลย The Freddie Prinze Junior The biggest <laughs> ถ้าถ้าตอบว่า yes จะเป็นอะไร <laughs> ตายเลย จะเอาน้ำเมือกไปทำไมวะเออเอาไปก็ได้ ก็ <laughs> ได้ตัวอย่างน้ำเชื้อ โอ้แม่ง เอาแล้วณจุดจุดนี้เดินไปเจอทอม แน่นอนว่าเขาเขามีหนังสือโป๊อยู่ข้างในเป็น <laughs> โอ้ยแม่ง ต้องการ <laughs> บอกว่าต้องการแลก ตัวอย่างน้ำเชื้อจากโรงพยาบาลเพื่อเอาหนังสือโป๊ หนังสือโป๊เก ตอบว่าใช่จะจะแลกหรือว่าเก็บเจ้าตัวอย่างตัวอย่างน้ำเมือกกับน้ำเชื้อเอาไปเอาไปแดก <laughs> โอ้ตอบ yes นะเออ เอาไป โอ้ยพอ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  จบแล้ว แค่เนี้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ อ้าวแล้วรอบนี้ไม่เก็บมั่ง อ้าวแล้วพอเดินไปเรื่อยๆก็จะกลับมาเจอทอมอีกครั้งหนึ่ง โอเคไม่มีเงินก็ขโมยไป
Surprise, motherfucker.
โอ้โหไปโหดอย่างนี้ โอเครอบนี้ <coughs> รอบนี้เอา เอามันไปอะ รอบนี้ผม <laughs> เก็บ เก็บตัวอย่างไว้ เฮ้ย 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 เอา เดดโพชั่นยาพิษ อ๋อ อะไรวะเนี่ย คนจอจัดมาแล้วไงต่อไม่ไม่ให้เงินนะรอบนี้ เฮ้ยอย่าเอือ โอ้คุณมึงทำกับกูได้อย่างนี้วะ โอ้ เออเออเอาเอาเอาเงินไปให้เลยรอบนี้มึงอย่านะมึง ไปไปไกลๆตีนเลยเออออกไป อ่าแล้วรอบนี้จะเอาสองรสอื่นๆมั่งเอา วานิลา เป็นไรวะเนี่ยเอา ไอศครีม it's actually dog seven <laughs> น้ำเชื่อของว่า เอา แล้วตายเลย มาเอาใหม่รอบนี้เหลือรสเดียวแล้วรสมิ้นขอร้องอย่าเอาบ้าๆอะไรมาให้กูอีกนะ อะไรของมึงวะเนี่ย มารอบนี้อะไร Dead Baby Face Tons โอ้ โอ้อะไรของมึงวะโอ้ โอ้ Forgot to pay him เออลืมจ่ายกูรู้แล้ว เดินเดินออกมาไอติมปักตูด ฮ่าฮ่าข้าทำสำเร็จ โอ้ขโมย Jedz ออกจากที่นี่ได้ เฮ้ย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 